ดีค่ะเพื่อนๆ
ๆ สวัสดีครับ
มื้อนี้พาพี่น้องมาเปลี่ยนบรรยากาศเนาะพ่อใหญ่อ้วน
ผักอีเอียนนี่มัน
ไหนผักอีเอียน
นั่นทำไม
นั่นน่ะ โอ้ยพี่น้อง
แล้วมันงมหอยไหม
โอ้ บ่ได้เอาเกิบบูทมา บ่กล้าลง ย้านเป็นยา พี่น้องมาชมธรรมชาติ
ผักบุ้ง
ไหน โอ้ ยอดผักบุ้ง ลงไปเก็บไปพ่อใหญ่อ้วน
แล้วเราเป็นเปอะ
<laughs> หาว่าเป็นเปอะซั่น งามเนาะ มันกินได้บ่อ้ายเนี่ย
โอ้ กินได้ครับผักอีเอียนน่ะ
อ๋อ
ยอด เก็บแค่ยอดมันอย่างเดียวนะจ๊ะ
ลงไปไป
โอ้
งามบ่พี่น้อง ธรรมชาติ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งดอกบัวก่อนเด้ออ้ายเด้อ เก็บคลิปนี้เก็บบรรยากาศธรรมชาติ ธรรมชาติฝากพี่ฝากน้องเนาะค่ะเนาะ โอ้ย ข้าวเพิ่นงามงาม บัวน้อยพี่น้อง โอ้ย สะออนกอข้าวเขาเจ้าเนาะ งามคักงามแน่ อุดมสมบูรณ์อีหลี ฝั่งทางนี้ก็สิเป็นนาบัวพี่น้อง เขาเจ้าปลูกดอกบัว หน่วยบัวกำลังเป็นตาออนซอน กำลังกิน พี่น้อง เก็บภาพงามๆมาฝาก ดอกบัว เขาเจ้าคือสิปลูกไว้ถ้าขายเนาะ พุ้นหลายหลาย กำลังเป็นหน่วยก็มี โอ้ย ออนซอน อันดอกกะดอก อันหน่วยกะหน่วย โอ้ย เต็มเลยพี่น้อง นาบัวเขาเจ้า งามดีพี่น้อง เสียงนกกะพอง เสียงรถกะพอง เอ้ย พี่น้อง บรรยากาศ บรรยากาศงามแท้ ป๊าด พ่อใหญ่อ้วน นั่งกันอยู่สิก โอ้ เห็นไวๆ เดี๋ยวสิซูมเบิ่งพ่อใหญ่อ้วน มีขวดพร้อม สำหรับคลิปนี้ก็ชมบรรยากาศงามๆ เนาะค่ะเนาะ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ ได้ยินแต่เสียง